พี่น้อง เนื้อๆ เลย หยุมกับข้าวสวยบัดพี่น้องเอ้ย เนี่ย หอมดี หาตับก่อนพี่น้อง มาเด้อครับทุกคน มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ นี่พี่น้องตับ คำใหญ่ๆ เลย หยุมกับข้าวสวยของเฮานี่แหละ มันจั่งได้อรรถรสกินแบบเปิบมือ กินข้าวของเฮามื้อนี้นะครับ นี่มื้อนี้กะว่าจะเปิบมือนะครับพี่น้อง กับข้าวสวยร้อนๆ มีบรอกโคลีลวกนะครับ แล้วก็นี่ซิกเนเจอร์ของมื้อนี้นะครับ คั่วไก่สูตรพ่อบ้านเหมือนเดิมพี่น้อง แซ่บๆ กินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC คนดูทุกคนนะครับ มาครับ มื้อนี้มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ มื้อนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย มื้อนี้เป็นคั่วไก่สูตรพ่อบ้านนะครับ พี่น้อง กับข้าวสวยร้อนๆ มื้อนี้กะว่าจะเปิบมือนะครับ พี่น้อง แต่ว่าช้อนก็เอามาเด้ ใส่ในกระเป๋ามานำ มาพี่น้อง บ่ว่าหลาย มากินข้าวนำกันครับ นี่คั่วไก่สูตรพ่อบ้านเบิ่ง มีกระดูกมาให้แหนพร้อมเด้อพี่น้อง นี่ นี่เลย กินกับบรอกโคลีลวก พี่น้อง เนื้อๆ เลย หยุมกับข้าวสวยบัดพี่น้องเอ้ย เนี่ย หอมดี หาตับก่อนพี่น้อง มาเด้อครับทุกคน มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ นี่พี่น้องตับ คำใหญ่ๆ เลย หยุมกับข้าวสวยของเฮานี่แหละ มันจั่งได้อรรถรสกินแบบเปิบมือ บรอกโคลี จิ้มๆ กับ บอกว่าลงตัวสุดๆ จนเปื่อยพี่น้อง ว่าจะแหนกระดูกก็บ่แหนพี่น้อง เนื้อๆ ก็เยอะแยะเลยแหละ หั่นแบบเนื้อๆ นะครับพี่น้อง เน้นๆ ว่าแล้วก็ขอแหนจักหน่อยพี่น้อง หนังไก่ หนังไก่ หนังไก่พี่น้อง กินแบบนี้พี่น้อง มัน <coughs> จั่งได้อรรถรสในการกินนี่พี่น้อง มึง โอ้ เปื่อยๆ เลยพี่น้อง นุ่มๆ ได้เลย คำนี้ขอแบบยุบเข้าก่อน แล้วค่อยมายุบกับไก่ ตามด้วยบรอกโคลี นี่พี่น้อง ลวกผักให้มันออกมาประมาณเนี้ย ขาวๆ อยู่ ความเขียวนี่ก็ยังแบบคงที่นะครับพี่น้อง อย่าไปลวกโดน เดี๋ยวมันสิเสียรสชาติ เสียคุณค่าของผักใบเขียวไปซะ จริงๆ เมนูคั่วไก่นี่ ส่วนมากผมจะเฮ็ดเป็นเมนูกับแกล้มซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจึงจัดจ้านเข้ากันกับคอนักดื่ม นี่ บรอกโคลีก็หวานดี สุดยอด ตัวไก่นี่เข้าเครื่องดีพี่น้อง โอ้โห ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเลยพี่น้องเอ้ย บอกเลย มันครบรสลงโตอีหลี สำหรับคั่วไก่สูตรพ่อบ้าน แต่ว่าเวลากลับบ้านบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง ไก่ก็หลายเด้ ไก่บ้านอยู่นาก็ได้ อยู่ท่งอยู่ท่า แต่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ สงสัยกลับบ้านครั้งต่อไป แหม จะจัดสักหน่อยแล้ว ไก่บ้านแท้ๆ อื้อหือ สุดยอดอีหลีพี่น้อง อื้อหือ นัวๆ แล้ว หลายคนที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ก็อยากบอกว่า เอาซ้อนมาหยัง ทีแรกก็เอาไว้มาเก็บงานนี่แหละพี่น้อง เวลากินบ่เบิดจะได้ซ้อนซด แต่ว่าข้าวนึ่งมาแบบพอดีนะครับ คล้ายๆ ข้าวญี่ปุ่นเลยล่ะ นึ่งมา หุงมาเนี่ย หุงแบบน้ำพอดีพอดี มันก็จะแบบยุบง่ายพี่น้อง ข้าวจะบ่แฉะเกินไป อื้อหือ เนี่ย กวดๆ เคี่ยวมานี่ก็ขึ้นหยุมเลย นี่พี่น้องเบิ่ง เนี่ย คือมันไง หยุมมาเนี่ย เนี่ย ปึ๊บ เห็นปะ คือมันยกมาเป็นก้อนเลยนะพี่น้อง ถ้าหุงข้าวได้นะ บอกเลย ขอตอนเนื้อๆ เน้นๆ จักคำกันนะพี่น้อง แบบหนังก็ได้ ตอนนี้มีกระดูกนิดหน่อย นี่กระดูกออกพี่น้อง โอ้โห นี่ ใส่เขาเลยคำนี้ ติดกระดูกนิดหน่อย เนี่ย น่าจะเป็นหัวใจ แต่นี่พี่น้อง ตับ ตับนะครับ ตับ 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 อื้อหือ คำนี้ขอตับเน้นๆ จักบาทกันนะพี่น้อง ขอตับเน้นๆ สักหนึ่งกรุบสิ อื้อหือ คือแบบดีมาก ตับแบบบรอกโคลี อื้อหือ กะเบิ่งคลิปกันจบแล้วนะครับพี่น้องทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ คลิปนั่งกินกับข้าวที่เจ้าของเฮ็ดกินเองเนี่ยพี่น้อง มันสุดยอดที่สุดละ ได้รสมือ ได้รสชาติที่เจ้าของต้องการ รสอูมามิ รสความอร่อย แต่ถ้ามีเพื่อนมีหมู่นั่งกินนำหลายๆ คน ก็จะอร่อยไปอีกแบบพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดอีหลี เนี่ย เขามีติดกระดูก รสชาติดีที่จริง หอมกะเพรานะครับทุกคน เผ็ดพริกไทยดำ แล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆ ที่โขลกตำลงไปในครกนี่ แล้วก็มาคลุกกับไก่ ก่อนจะไปขึ้นเตาไฟ แล้วก็ปิดฝาหม้อ ปล่อยให้มันป๊อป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  ให้มันคายน้ำออกจากในเนื้อนะพี่น้อง จนกว่าไก่เฮามันจะสุก มันจะกระนิ่มได้ที่ มันก็จะออกมาเป็นเมนูแบบนี้ รับรองว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง อื้อหือ บ่เชื่อก็ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่ง รับรองว่าแซ่บอีหลี คั่วไก่สูตรพ่อบ้าน ไปพ้อกันใหม่ครับทุกคน